กลับมากันต่อนะฮะคุณผู้ชมกับช่วง
คันปากอยากเมาส์ค่ะอ่านที่ถูกแล้วนะคุณแม่เข้าถูกก็ได้คือจะบอกว่านี่เลยข่าวของคุณแอมเสาวลักษณ์นะคะ
อืม งง
เจ้าตัวเนี่ยอยู่ดีๆแล้วแท้ๆดันเจอกระแสข่าวมีคนเนี่ยก็คือเขาเนี่ยเอาภาพของคุณแอมเสาวลักษณ์เนี่ยไปลงในโซเชียลสลับกับหน้าของคุณอุหฤทัยก็คือ
อ่า ฮะ อุหฤทัยพี่อุพี่แอม
ใช่เนี่ย
สมัยก่อนเขาเคยออกอันนี้ไงอัลบั้มเซเว่นไง
เออนะคะ
เออเขาออกด้วยกันนั่นแหละนะฮะเขาอยู่ในทีมเซเว่นนะฮะแต่ว่าเขาจะคล้ายๆกันเนี่ยเนี่ยทรงเนี้ยเขามาพี่อุเนี่ยเขาจะผมทรงเนี้ยหน้า
อ๋อ ค่ะ อืม ใช่แล้วหน้าก็คล้ายกันด้วย
แต่ว่าพี่แอมเนี่ยเขาจะตัวตอนนี้ตัวน่าจะเล็กกว่าพี่อุแต่ว่าอ่าพี่อุตอนนี้ก็เหมือนจะตัวใหญ่ขึ้นนิดนึง
คุณอูเขาก็ผอมนะคุณแม่นะ
ไม่ไม่ตอนนี้ตอนนี้ร่างเมื่อก่อนเขาผอมกว่านี้เยอะ
อื
สมัยพี่อูออกอัลบั้มแรกๆพี่เต๋าเป็นแฟนเพลงเขาทั้งสองคนเลยเป็นแฟนเพลงทั้งสองคนเลยพี่อูผอมกว่านี้ตอนหลังพี่อูเขาก็อ้วนขึ้น
ม อ๋อ ค่ะ อ่านี่ไง
มีลูกด้วยนะฮะ
มีน้ำมีนวลไง
เออนะฮะหน้าคล้ายกันจริงๆค่ะหน้าคล้ายกัน
นะคะแต่ว่า ใช่ ใช่นะคะ
เด็กรุ่นใหม่ๆไม่รู้ค่ะต้องถามรุ่นนี้ค่ะสี่สิบกว่าถึงจะรู้ว่าอูกับแอมหน้าคล้ายกันแต่คุณแอมพี่แอมมาก่อนพี่อูเยอะค่ะ
คุณแม่คุณแม่ อ๋อ
พี่แอมเข้ามาจากสาวสาวๆนะฮะ
ใช่ค่ะสาวสาวๆนี่เพิ่งมีคอนเสิร์ตไปนี่
พี่อุนี่เขา ใช่พี่อุเขามาจากไอ้นี่สมัยยุคประมาณปลายปลายเก้าสิบแล้วนะฮะพี่แอมนี่มาตั้งแต่แปดสิบแล้วนะฮะ
อืม ค่ะ
แล้วก็พี่แอมมาอยู่แกรมมี่ตอนนั้นรู้สึกว่าจะเป็นดอกไม้เหล็กนะฮะจำถ้าเกิดจำผิดขออภัยด้วยนะฮะ
อืม ค่ะ
เออก็พี่พี่พี่อุเนี่ยเขาเป็นเอาพูดตรงๆกันนะตามข่าวแล้วกันเขาเป็นคนเป่านกหวีดแต่พี่แอมเสาวลักษณ์ไม่ยุ่งการเมือง
อืม อ่าพี่แอมเขาไม่อะไรอย่างนี้อยู่แล้ว
อืม พี่แอมไม่ยุ่งการเมืองแต่พี่อุพี่อุหฤทัยเนี่ยการเมืองจ๋า
นี่ไง
เลือกข้างเลือกพรรคชัดเจนก็คือเป่านกหวีดอืม
ล่าสุดเนี่ยนะคะเขาก็พูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของคุณธนาธรเนี่ยแหละค่ะหมายถึงคุณอุเนี่ยนะคุณอุเนี่ยเขาโพสต์ข้อความเกี่ยวกับ Facebook นะคะลงไปเกี่ยวกับคุณธนาธรคือพูดถึงคุณธนาธรแต่ประเด็นคือไม่ใช่คุณแอมแต่มีคนเนี่ยเอาภาพมาลงสลับกันเข้าใจว่าเป็นคุณแอมเสาวลักษณ์ทำให้คุณแอมเสาวลักษณ์เนี่ยนะคะ
อ่า หน้าคล้าย
ต้องออกมาชี้แจงตรงนี้ข้อความเนี่ยเห็นไหมถ้ารังเกียจประเทศไทยนะก็อย่าอยู่เลยหนักแผ่นดินคือตอนแรกเนี่ยคุณอูเขาโพสต์แต่กลับกลายเป็นหน้าคุณแอมซะอย่างนั้น
อ่า อ่า คือภาพไปไปเอาไป
มันผิด
มันผิดพลาดตรงสื่อเนี่ยแหละค่ะไปเอาภาพคุณแอมเสาวลักษณ์ซึ่งคุณแอมเขาไม่ยุ่งการเมืองค่ะ
อ่าใช่ ใช่ค่ะ
เขาไม่เคยมาวุ่นวายเรื่องของการเมือง
พอเรื่องนี้มันเกิดขึ้นนะคุณแม่ข่าวนี้เนี่ยคุณแอมเขากลัวว่ามันจะเป็นปัญหาใหญ่บานปลายถ้าคนเข้าใจผิด
อืม ก็เพราะว่าคนเข้าใจผิดเพราะว่ามีคนก็ออกมาพูดกันเมื่อคืนแล้วว่าภาพที่ลงนี่เป็นภาพของคุณแอมเสาวลักษณ์นะไม่ใช่ภาพพี่อุนะภาพพี่อุคือภาพอื่นนะอย่างเมื่อคืนเนี่ยพี่พี่ป๋องซีเบสเขาก็ลงนะว่าอันนี้ภาพมันเป็นภาพพี่แอมนี่แต่คนที่โพสต์คือพี่อุนะเออ
อืม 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 เออมันสลับกันซะอย่างนั้นไงทำให้คุณแอมเนี่ยเขาต้องออกมาชี้แจงในอินสตาแกรมของตัวเองเลยเขาบอกว่าเฮ้ยลงรูปให้มันถูกหน่อยเนี่ยตัวเขาเองเนี่ยนะคะไม่ใช่คุณอุ
ฮะ <laughs>
เขาบอกว่าอย่าสับสนนะแล้วใครเนี่ยถ้า
สงสารนะ
ทราบที่มาของรูปนี้เนี่ยนะคะรบกวนช่วยเขาหน่อยเห็นไหมรูปผิดคนนะคะกากบาทเลย
เออ ก็คือชื่อบอกเป็นอุหฤทัยนะฮะแต่ว่าเป็นภาพเนี่ยใช้ภาพแอมเสาวลักษณ์ลีลาบุตรนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยศิลปินทรงผมคล้ายๆกันแต่ไม่ใช่คนเดียวกันนะฮะ
ใช่คุณแม่ ใช่เขา นี่เขาค่อนข้างซีเรียสเหมือนกันนะ
และก็มากันคนละยุคด้วยพี่แอมนี่มาตั้งแต่ แปดสิบ แต่พี่อุเนี่ยก็ประมาณ น่าจะประมาณปลาย เก้าสิบ แล้วนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยรีบแก้ด่วนนะฮะเป็นเรื่องที่น่าอับอายขายขี้หน้ามากนะฮะ
อืม แก้แล้วคุณแม่
ต้องแก้นะฮะไม่ได้นะฮะเพราะว่าพี่อุเนี่ยเขาจะเป็นลักษณะอย่างนี้พี่อุเขาจะเปิดค่ายมวย
ล่าสุด อืม
นะฮะเคยฟังเพลงพี่อุไหมเออนะฮะจริงๆแล้วพี่อุเป็นคนน่ารักนะฮะแต่ว่าเวลาแกพูดเรื่องการเมืองเนี่ยแกก็จะขึ้นขึ้นนิดนึง
เคย
แกก็จะขึ้นขึ้นนิดนึง
เออ เขาค่อนข้างเซนซิทีฟเรื่องนี้
คือพรรคใครพรรคมันนะชอบพรรคไหนก็ก็ก็ว่ากันไปแต่พี่แอมเขาไม่แสดงตัวไม่แสดงตนว่าเขาเชียร์ใครเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเป็นศิลปินเขาทำถูกแล้ว
อืม เพราะว่านี่เขาเสียหายไงคุณแม่
เออนะฮะ
อ๋อนะคะ
อ่ะ นะคุณผู้ชมนะฮะมากันที่ topic ที่เราจะตั้งในวันนี้นะฮะเขาบอกว่าคุณสามารถแยกแยะพี่แอมเสาวลักษณ์ลีลาบุตรกับพี่อุหฤทัยนะฮะได้อย่างไร
ใช่ค่ะ อ่า
ก็พี่แอมก็ร้องเพลงอัลบั้มดอกไม้เหล็กพี่อุก็ร้องอันนี้ไง
สาวสาวสาวไหมรักพี่ใช่
ไม่ใช่อุอุ อุเขาร้องเพลงอันนี้ไงได้โปรดเดินไปจากฉัน
อ๋อได้โบเดินมาจาก
เออไม่พี่อุ
ที่หนูพูดนี่หมายถึงคุณแอม ไม่ที่หนูพูดนี่คุณแอมไง
ไอ้ไอ้นั้นสาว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 เป็นเวอร์ชันโบราณเวอร์ชันเก่าคนฟังสาวสาวสาวเนี่ย
ใช่ใช่ เออ อืม หนูก็
ส่วนใหญ่ประมาณสี่ สี่ถึงห้าสิบ
เออแต่ว่าเด็กรุ่นใหม่ที่ย้อนกลับไปฟังก็มีไง
มีใช่ไหมฮะ
มีคุณแม่
ไม่ย้อนไปฟังนี่เลยสุเทพวงศ์กำแพง
ไกลไป ไกลไป
ไม่เหมือนไม่เหมือนไม่เหมือนมาสคาร่านะเขาฟังเพลงไทยเดิม
ค่ะ ทำไมคะ หรอ
ใช่เขาจะอยู่ในบ้านเรือนไทยแล้วก็ฟังเพลงไทยเดิมเปิดบรรเลงแต่ว่าบ้านเรือนไทยเนี่ยเป็นบ้านเสาเดียว
อ้าวทำไมสาวเดียวล่ะคะ คุณแม่
ทำไมอะ
ไปว่ามัน
ทำไมอะ
ฮะ
นั่งอยู่ในบ้านเรือนไทยแล้วนั่งอย่างเงี้ยนั่งอยู่ในบ้านเสาเดียว
ใส่ชุดไทยไหม
ใส่ชุดไทย
ใส่ชุดไทยด้วย
ใส่ชุดไทยบางทีก็ใส่โจงกระเบนด้วยบางทีก็ไม่ใส่เสื้อแต่ใส่โจงกระเบนแล้วก็มัดจุก
โอ้ย อุ้ยคนก็หลอนสิคุณแม่เอ้า
ไม่หลอนทุกคนมาก็มีของมาถวายให้มัสคาร่าเออ
เอาน้ำดงน้ำแดงไงอื
นั่นแหละใช่นะฮะอ่ะมัสคาร่าเป็นอะไรเป็นกุมาร
มเขารักเนาะ ค่ะ หัวชาลา กุมารทอง
นะ
อ่ะคุณมดดำกันบ้างนะคะ
โมโมดาโมดามกระชาพาตันเจริญใครผ่านไปฉะเชิงเทราเส้นฉะเชิงเทราติดถนนอยู่ขวามือถ้ามาจากฝั่งกรุงเทพจะเห็นเป็นชื่อป้ายของพ่อคุณพ่อของคุณมดดำก็คือคุณสุชาติตันเจริญ
อันนี้ชัดเจนใช่ ใช่ค่ะ
มดดำเขาจะสนิทกับพันทองแท้ชินวัตรก็เป็นเพื่อนรักกันนะฮะ
เออ เออ แต่ว่าก่อนที่จะไปพูดถึงทางนู้นนะคะทางนี้เองเนี่ยเขาก็แสดงความยินดีกับพ่อแล้วก็น้องชายของเขา
น่ะ โอ้ยมดดำพ่อเธอไม่แพ้หรอก
เออ
จะฉะเชิงเทราพ่อเธอเป็นเขาเรียกว่าสสกี่สมัย
อืม
แหมเขารู้กันทั้งประเทศ
อันนี้สสพรรคพลังประชารัฐเขตสามที่ฉะเชิงเทรา
ใช่ฮะใช่ฮะคุณสุชาติตันเจริญนะฮะ
ใช่คุณแม่
นะฮะว่าตระกูลมดดำเขาจะอยู่ฉะเชิงเทราหมดนะฮะเขาบอกตอนนี้มดดำรวยมากซื้อที่ซื้อทางแถวทางภาคอีสานภาคเหนือแล้วก็มีซื้อที่แถวริมแม่น้ำเจ้าพระยาด้วย
อืม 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 ค่ะ
ร่ำรวยนะฮะหลังๆมดดำร่ำรวยนะฮะอืม
ใช่ค่ะแต่ว่าเจ้าตัวเนี่ยโพสต์รูปเมื่อสักครู่นี้ลงใน
ฮะ
อินสตาแกรม นะคะก็เป็นรูปแสดงความยินดี
สมัยก่อนพ่อลูกคู่นี้ไม่ค่อยถูกกันนะ
ใช่ก็ เรื่องเนี่ยทำไมเขาถึงไม่ถูกกันล่ะเพราะว่าคุณมดดำ
เอา มึงจะให้กูพูดเหรอ
<laughs> เอาคุณแม่ เราก็ต้องรู้ที่มาแหละ
ก็เวลาจะเข้าบ้านมดดำต้องถูกตรวจฉี่ก่อนนะ
เออนะคะหลาย
แต่มดดำเขาเป็นคนน่ารักค่ะเขาเป็นคนน่ารักปากเขาอย่างนั้นแหละค่ะแต่จริงๆแล้วเป็นคนจิตใจดี
หลายคดีอยู่ เออ
เขาเป็นคนน่ารักสมัยก่อนตอนที่เขายังไม่ได้มีชื่อเสียงเนี่ยเราก็จะเอ๊ะคุณหนูมดดำคุณหนูมดดำเขาก็เรียกคุณหนูมดดำกันเนาะเออนะฮะ
อืมแต่ว่า
แล้วเราก็มารู้จักกับกับคุณเฮเลนเฮเลนนี่ก็จะเป็นเพื่อนกลุ่มเดียวกับมดดำแล้วก็มารู้จักแก่นแก่นนี่ก็เป็นเป็นอ่าก็เรียกว่าเป็นเพื่อนของมดดำอีกทีหนึ่ง
ค่ะ อืม อืม ก็คือไปเที่ยวกันอะไรกัน
ก็เป็นเพื่อนกลุ่มเขานั่นแหละเราก็เลยรู้จักกันเออแต่เขาก็ไม่มีอะไรนะคะมดดำเขาเป็นคนน่ารักคนหนึ่ง
ค่ะ แต่นี่เขาก็ออกมาขอบคุณไงด้วยการที่ว่าถ่ายรูปตัวเองถ่ายรูปน้องชายแล้วก็คุณพ่อเนี่ยยืนขอบคุณประชาชนที่เลือกให้คุณพ่อเนี่ยชนะ
ฮะ เออมดดำตัวเล็กกว่าน้องเนาะ
เออทุกๆเสียงเลย
เออมดดำตัวเล็กตัวเล็กกว่าน้องนะน้องชื่อ่มดแดงป่ะ
ใช ฮะ
มดเอ็กหรือมดแดง
มดเล็กมดเล็ก
มดเอ็กมดเอ็กไม่ใช่เหรอ
มดเล็กนี่คุณแม่
ฮะ มดเล็กใช่ไหมอันนี้มดดำแล้วที่อยู่ในห้อง
เออ
control
<laughs> มดอะไรมดตะ
มดตะนอย
มดตะนอยมดตะนอยยักษ์ด้วยคุณแม่ นะคะ
เออ
นี่แหละขอบคุณซึ่งเขาบอกว่าเขาเนี่ยก็จะทำหน้าที่ต่อจากนี้ให้ดีที่สุดหมายถึงตัวคุณพ่อเขานะ
นี่ นี่ นี่นี่ที่อยู่ในห้อง control เขาเป็นลูกนักการเมืองท้องถิ่นนะจ๊ะ
ที่ไหน
เขาเขาเล่าให้พี่เต๋าฟังเออ
อืม โอ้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 
เขาเป็นลูกนักการเมืองท้องถิ่นนะ
ที่ไหนหนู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 จำไม่ได้ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมมาซาร่า เออเห็นไหมล่ะ
อ๋อ คลองหลวงนะจ๊ะ
เห็นไหม
นามสกุลอะไร
เฮ้ยอย่าไปพูดสิ เดี๋ยวเขาไปร้องเรียนว่ามีลูกเป็นตุ๊ด
<laughs> เอออุ้ยคุณแม่ นะคะอ่ะก็ว่ากันไปเรื่องนี้ค่ะ
ผ่านนะฮะเอามากันที่ มินดายังไม่จบไม่สิ้นใช่ไหมกับแซกชุมแพทำไมอ่ะ
ใช่ ยังยังยัง นี่เลยเขาเนี่ยนะคะหลังจากที่เลิกลากันไปใช่ไหมก็ยังมีคดีอยู่เรื่อยๆเลยก็คือฝั่งของคุณแซคเนี่ยก็จะเอาเรื่องคุณมินดาแต่คุณมินดาเนี่ยจริงๆเขาอยากจบแต่เรื่องก็ยังไม่จบถ้าฝั่งนู้นยังไม่จบปัญหาค่ะ
ฮะ ฮะ
และล่าสุดเนี่ยนะคะคุณแซคชุมแพคุณผู้ชมเจ้าตัวเนี่ยก็มีภาพก็คือทำงานร่วมกับคุณเก่งทัชยะเนี่ยแหละคือภาพเนี้ยมันเหมือนเป็นการทำงานเพลงใหม่ด้วยกันนะคะแล้วคุณเก่งเนี่ยเขาโพสต์ภาพนี้ลงโซเชียลแล้วคุณมินดาเนี่ยเขาเนี่ยก็ไปคอมเมนต์ใต้ภาพ
ฮะ ฮะ ฮะ
เพราะว่ามันมีภาพกับคุณแซคใช่ไหมเขาบอกว่านี่ถ้าไม่มีตัวข้างๆพี่เก่งเนี่ยภาพนี้ดูดีมาก
อ่าฮะ
เออแต่คุณเก่งเนี่ยเขาแบบว่าเออเรื่องนี้เขาขอนะเรื่องนี้เขาขอเขาขอเดินทางสายกลาง
เป็น เรื่องภายในเป็นเรื่องของคนเคยเคยรักกันนะฮะ
เขารักทุกคน ค่ะ
น้องมินดารักมากก็จะต้องเกลียดมากเป็นเรื่องปกติค่ะนะฮะเป็นเรื่องผู้หญิงเราก็เป็นอย่างนี้แหละเรารักใครมากๆแล้วมันผิดหวังเราก็จะเกลียดผู้ชายคนนั้นแต่จริงๆในใจลึกๆเราก็ยังรักเขาอยู่นะฮะ
อืมแต่ว่าเขาก็ยังแซวนั่นแหละ อืม
ยิ่งน้องมินดาไปแสดงปฏิกิริยาอย่างนั้นคนก็จะรู้ว่าน้องมินดายังรักแซคชุมแพอยู่หมดหัวใจ
อ๋อเหรอ เหรอ
คนเราถ้าไม่เกลียดเขาจะไม่พูดถึง
อื
อันนี้แสดงว่ายังมากัดยังมันแสดงว่ายังรักแล้วรักมากด้วย
ม อืม
เออนะฮะถ้าดีกันได้ก็ดีๆกันไปเถอะค่ะนะฮะพี่ไม่อยากเห็นคนทะเลาะกันนะฮะเห็นแล้วเหนื่อยปวดหัว
ค่ะ เออ นี่เขาก็บอกเขารักคุณเก่งแต่เขาไม่ได้บอกรักอีกคนนะ
วันก่อนที่สงขลาจังหวัดสงขลาโดนนางเงือกโดนนางเงือกโดนโดนระเบิดเนี่ยจริงๆนะนักข่าวต้องไปสัมภาษณ์เก่งทัชยะนะ
อืม อืม
เพราะเก่งทัชยะเขาเรียนมหาวชิราวุธมหาวชิราวุธอยู่ติดกับนางเงือกเลยนะเด็กมหาวชิราวุธจะต้องสนิทกับนางเงือกทุกคน
อืม
เพราะว่าโรงเรียนอยู่ติดกับนางเงือก
ค่ะ อืม
ไปถามอีกคนที่อยู่หาดใหญ่ฉันงงมากเลยยายนั่นไม่ได้เกี่ยวอะไรกับสงขลาเลย
เออนั่นสิ
คือกูงงมากเลยต้องถามเก่งทัชยะถามออฟออฟชนะพล
เออ อือหือ
คนสงขลาคนสองคนนั้นคือคนสงขลา
อือหือ
ไปถามเด็กหาดใหญ่เด็กหาดใหญ่ไม่ค่อย
ไม่อืม
คนละอ่าออกอีกยี่สิบหกกิโลมันจะรู้เรื่องไหม
คุณแม่กับเด็กหาดใหญ่ไหม
คือเด็กสงขลาด้วยแล้วก็ไปเรียนหัดแล้วก็ไปอยู่หาดใหญ่อยู่สองจังหวัดนะฮะ
อ๋อคุณคุณแม่ไปเออสองที่อ๋อค่ะ
นะต้องถามถามถามเก่งเนี่ยต้องถามเก่งทัศยะคนนี้เนี่ยเนี่ยติดนางเงือกเลยโรงเรียนเขาอยู่ติดนางเงือกเลยไม่ถามไปถามเด็กหาดใหญ่เด็กหาดใหญ่ต้องไปถามเรื่องตลาดกิมหยงค่ะ
เราไม่ถามไง เออ เออ
นะคะอ่ะ
อ่ะ
เมื่อวานนี้คุณคิดอย่างไรกับประเด็นนะฮะบัตรเลือกตั้งจากนิวซีแลนด์ที่นำมานับคะแนนไม่ได้
นี่มีคนบอกว่าปกติของทีมงานที่มีประสบการณ์น้อยค่ะ
เออนะฮะ
อืม
ดึงเกมจังค่ะกกตอีกแค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์ทำไมไม่ทำไมนานจังหรือจะดึงไปให้ใกล้วันเออนั้นละกันนะฮะอ่ะ
ทำไมนานจัง นี่นี่มีข้ออ้างนะคะทำงานแบบนี้ออกเถอะค่ะปีก่อนๆยังไม่มีแบบนี้
อืม เอ่อเห็นใจคนที่เขาเสียเวลาออกมาเลือกนะคะ
ไว้ ค่ะ
ที่นั่นเขาไม่ได้มีจุดเลือกหลายจุดเหมือนกับบ้านเราค่ะท่านนะฮะท่านน่าจะรู้นะ
อืม อ่าแล้วก็บอกให้ทางกกตเนี่ยออกมาชี้แจงหน่อยว่าทำไมถึง
ชี้แจงแล้ว
เอาเออเขาชี้แจงแล้วทีมงานท่านเนี่ยชุดเนี่ยก็มีอยู่ไม่กี่คนนะคะทำไมงั้นล่ะ
เออนะฮะ
เออ
เขาก็ทำอัดโค้งอัดคลิประบายกันนะฮะว่าเขาก็เป็นคนไทยคนหนึ่งถึงแม้ว่าจะไปอยู่ต่างประเทศแต่เขาก็มีสิทธิ์มีเสียงเท่ากับคนไทยในประเทศเขาก็อยากจะ
ใช่
ให้เอามานับนะฮะแต่ทางกกตเขาก็ประกาศประกาศแล้วว่าเขาไม่นับนะฮะ
ใช่ค่ะ
เอาเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนคุณผู้ชมนะฮะคนนี้ไม่เข้าใจน้องเขาเหมือนกันนะฮะชอบเปลือยโชว์พอมีคนมาวิพากษ์วิจารณ์ก็จะบอกว่าผมไม่ชอบให้ใครมาวิจารณ์ผม
อืม อืม
ชอบแต่งหญิงโชว์แล้วว่ามีคนมาวิพากษ์วิจารณ์ก็จะบอกว่าผมไม่ชอบให้คนมาวิพากษ์วิจารณ์ผม
อืม แซวนิดแซวหน่อยไม่ได้ใช่ไหม
คืองงมากเลยว่าน้องเขาเนี่ย
อืม
เขาจะทำเพื่ออะไรนะฮะอ่ะจะเป็นใครต้องติดตามนะช่วงนี้พักสักครู่หนึ่งก่อนครับ
ค่ะ ค่ะ